ความโชว์หลังนี้ ความบล็อกตานี้ เออ ความเล่นกับปลานี้ เออ อืม มันก็โอเคนะ แต่มันไม่ได้แบบดูว้าวแบบตะโกนนะพวกเธอ เออ get feel ไหม คือมันก็โอเค epic หรอ เออทำออกมาได้ดีแล้วแหละ แบบแต่ยังไม่ได้แบบว้าวตะโกน epic เหรอเนี่ย อะไรประมาณนั้นอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI เช่นเคยนะคะ ในที่สุดก็มารีวิว skin ใหม่ ใต้น้ำมหาสมุทรอันลึกของ morgana นะคะ เรียกว่ารีวิวได้ไหมอ่ะ กว่าจะมารีวิวโคตรนานเวอร์ อ่ะเดี๋ยวมาดูท่าวาร์ปนะคะ อันนี้อันนี้เอามีปลาบิน เล่นกับปลาบิน แล้วก็บินไปหาปลาเลยน่าจะประมาณนั้นเนาะ skill บ่อเนี่ยน่าจะเป็น skill ที่เลิศแล้วก็จึ้งที่สุดละ เพราะว่ามันจะมีเหมือนปลาแบบ โอ้ยนึกออกแล้วให้ feel อควาเรียมอะไรประมาณเนี้ย ส่องดูโลกใต้ท้องทะเลเนี่ยเออมีปลาอยู่ด้านใต้อย่างเงี้ย สวยชอบนะ คือความ create ใดๆนะคะ ส่วน skill หนึ่งก็ยิงแมงกะพรุนหัวกระสุนอีกแล้วนะคะ Oh my gosh โอ๊ย กด Black Shield ไม่ทันอืม Black Shield ก็เปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีฟ้าจบ ฉันต้องระวังอ่ะ แต่ว่านางไม่น่าถึงขนาด อุ๊ย โยเนะมา เพราะว่าฉันมี Black Shield อะฉันกันนางตันได้อยู่ แต่แค่แบบว่าน่าจะต้องติดป้อมนิดนึง คือช่วงนี้ฉันอาจจะลงคลิปน้อยเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้หนีไปไหนนะ เพราะว่างานเริ่มกลับมายุ่งอีกแล้วนะคะ มาไหม ไอริเลีย ulti วืดไปแล้ว หรือว่านางให้ฉันเปิดมาสิหิวไหมหิวไหมหิวไหมอ้ามาติดกับค่ะ ulti แบบลอดลอดใต้ท้องทะเล ใต้ท้องทะเลอ๋อมีนี่ค่ะ นี่ค่ะ มีบาเลียจอบล่อซื้อได้ช่ำเล่น skin ดีเราให้ feel แบบนึกถึงการดูสารคดีใต้น้ำอ่ะ คือฉันชอบดูมากเลยนะ อุ๊ยอย่านะคะ อย่านะคะ มันแลแอบดูแบบพิศวงอ่ะ ฉันปิดหลังแล้ว เตรียมตัวปล่อยแมกกาพรุนเปิ้งแล้วก็กลางปีแห่งท้องทะเล ulti คือก็เลยๆนะ ไม่ได้อะไรมาก เปิ้งเรียบร้อยนะคะอ่ะฉันถอยกลับไปรีเลือดซื้อของก่อนนะ อุ้ยละล็อกพลาดว่ะ เอาไง เราจะสู้ไล่มัน อุ้ยสวยมาก ทำดีมากถ่วงเวลามาก ทุกคน ทุกคน โอเค ถอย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 หนีเลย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 ฉันจะแฟดหนีแล้วนะ Oh my god bye bye ไม่ต้องขยับ bye โอ้ย ล็อกรอดกลางมาก เราต้องได้ปลาตัวหนึ่ง แกไม่รอดแน่นางสลกะ คือล็อกรอดกลางมากเมื่อกี้ ได้อีกหนึ่งสวยมากนะคะ โอ้ยไม่โดน อุ๊ย ตาย ไอเรียมันเก็บหลังอะทุกคนอะ เอาและเพื่อนแลดูบวกต่อให้พี่ช่วยแล้วกัน เปิ้ง เอาแมงกะพรุนหัวกระสุนไว้ เอาแมงกะพรุนหัวกระสุนไปกิน ลุมไหมลุมไหมลุมไหม เคลียร์คลิปก่อน Oh my gosh อ่ะฉันว่ามันพุ่งแน่ โอ้ยเกิดการเบี้ยว เปิดเกิดการกระผิด Oh my god อ๋อหาทำอาหารหรอกไม่โดน I'm sorry I'm sorry นะ ขออนุญาตเก็บฮันนี่ฟุตแป๊บ เออ แล้วฉันต้องไม่เปิงโอเค ล็อกโดนอยู่ โอ้ย ฉันว่าโซลกะมันป่วนมาก ฉันต้องออกตัดเลือดช่วยแล้วอะ แชร์บอร์ดสนั่น แต่คิดว่า โอเค งั้นฉันไปล่างเลยนะ มาเลย โอ้ย ไม่โดนเหรอ น่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้ โอ้ย เสียดายอะ และเราจะ drive ไหม drive ขับป้อมไหม เอา แล้วคือบับ อุ๊ย สวยนะ นี่ Oh my gosh เราจะแอบได้ไหม แอบแบบไดป้อมได้ไหม อุ๊ย มันวางอยู่ อุ๊ย โดน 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 นี่ นี่ ทุกคน นี่ ทุกคน ทุกคน back shield back shield back shield แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ ลด อุ๊ย อย่าแทงป้อมเลย รอคลิปมาก่อน ถอยก่อน อย่าแทงป้อม Oh my god โอเค เตรียมตัวเลย เดี๋ยว Black Shield ให้ เอา อ๋อปึ้ง เรียบร้อย นั่งเซต เงามาผิดจังหวะมาก โดนตัน โดนล็อกต่อ ไม่ได้ขยับ แต่ฉันรอล็อก นี่นะ ล็อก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  แต่ฉันเตรียมล็อกอีก ไม่ไม่รอดนะ อ่า ไม่ได้มุสาว่าเปิ้งค่ะ double kill อ๋อมา ยังรอดอยู่นะ เปิดรอเลยค่ะ คือดิฉันเป็น morgana นะคะ วางบอร์ดสู้ วางบอร์ดสู้ แต่ฉันต้องวางดี ไม่เป็นไร ฉันมีตัวทองค่ะ มาลอย พุ่งมาหากูลอย มาลอย มีตัวทองรีบเก็บมัน โอ้ นั่นแหละ นั่นแหละ ล่อซื้ออีกแล้วนะคะ รับบทนางล่อซื้อ มั่นใจนะ ฉัน Black Shield ให้เธอได้ แต่ อ่า รอด รอด แฟดไปล็อกแบบรอดรอด อ่า ตามมัน ตามมัน เคได้ เฮ้ย มันจะไม่มากันบ้านเหรอ อาเรเลียกลาง เซตจะมากันบ้านไหม อ่ะ สรุปไม่มากันบ้านจริง โอเค ฉันว่ามันจบได้ละ <laughs> ถ้ามีคนมากันบ้านอ่ะ เก็บเลย ตอนนี้น่าจะจบ โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาอีกสคริปต์มาประกอบละกันเนาะ เออ มันจะได้ยาวๆหน่อย อุ้ยบนเราแบบแลดูดูเดือด และดูดูเดือดมากค่ะเลนบน เล่นใจเย็นนะ เอ้ามาสเตอร์ยีหลุด แบบใด แบบใดระบบ เอามาแล้ว โอเค อุ้ยอีกแล้วเหรอ ฉันว่าเธอต้องเล่น safe หน่อยนะเลนบน เธอแบบใจเย็นๆก่อน อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะอืมอันนี้คือ คือเกมเรามันตามมากเลยนะเลนบนน่ะ โอ้ย หลายตัวแล้ว <laughs> คือยีจะได้เกิดก่อนไหมทุกคน ตอนนี้คือแบบหนทางชนะแลดูแอบยาก นิดนึงถึงปานกลาง โอ้โห เริ่มเลย เริ่มเลยหุยฉันว่าบนแบบ <laughs> ไม่เอาไหวแล้ว ติดป้อมไหมคะ ติดป้อมก่อนไหม แต่ดูไม่ไหวแล้วอุ๊ยแต่ว่าฝั่งนู้นคือนางคิวสนั่นมากอะถ้างั้นก็เตรียมตัวปึ้งโดนล็อกขีดแล้วไหมไม่น่าต้องอันติหรอกมั้ง แบบใดแบบใดอุ้ยลึกเข้าป้อมเขาเลยนะน่าโอ้โอโอ้โอเอาไม่รู้อุ้ยกาเลนมาอ้าไม่ใช่กาเลนดาเลียนมากูต้องไปแล้วกดโกดมาไล่เลย จะลองป่วนดูแล้วกัน ถึงจะรู้ว่ามันอาจจะไม่ได้อ่ะอุ้ยโดนดึงไปชิบหาย เพราะว่าทีมเราแบบเธอดูสี่ต่อสิบหกมันเงินตามแบบโคตรตามนะคะ รอรอรอให้มันเข้ามาลึกๆอุ้ยอยู่นี่อุ้ยล็อกไม่โดน มิฟอร์ก็มาอีก มิฟอร์แฟดยังไงดีนี่นะเฮ้ยต้องถอยแล้ววะอ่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 ะดึงสิ มี Black Shield ไม่ต้องดอน อย่ามาล่ากันถอยขอร้อง ฉันยังไม่อยากแขดนะคะ การเล่นกำลังดันบ้านและมีอีตัวนี้มา ว้ายโอ๊ยโหแอนิเมชันล็อกมันไม่ปล่อยไม่ทัน คือถ้าฉันมองออกแค่อย่างเดียวหนทางชนะ คือฝั่งนั้นต้องประมาทสับมันลดการเล่นลด shutdown มันเหรอ แต่ก็เป็นเป็นพอล็อกความสวยของ Morgana ปะเนาะเอามามา Black Shield ให้ เน่ Black Shield ได้ Black Shield ได้ แล้วมันมาสุด เอ้ยล็อกไปละบอไปละ ไปดูปลา ไปเล่นน้ำเน่เพื่อนเราขีดหมดเลยเอาเอาเอาชิบหายชิบหายหยุดค่ะทุกคน ไปนู่นไปตีมังกรนู่นค่ะไปไปไปตีมังกรค่ะไป ฉันก็รู้ว่าเราลานไม่ได้หรอก แต่ว่าฉันจะแกลมแกลมวางบ่อ อุ๊ยแล้วจริงๆอ่ะรวบรถนะ แต่ก็ ก็ตามนั้นแหละ เธอมันอยู่กับไปกระจุกอะใครจะกล้าเข้าไปยีก็ไม่กล้าเข้าไปหรอกเออ safe safe ไปงั้นแหละ หืม ลึกเกิน ถ้าร้อนขีดนะนะ อ่ะน่าเรียบร้อย แล้วก็ไม่ได้ภาษาว่าปึ้งโดนค่ะ เก็บได้หนึ่งอ่ะสวยไว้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 เอามีล็อกนะ มีล็อกนะไอ้แก่นี่นะ สับมันรอด อ่ะเราได้สองเอายังไง เอายังไงเริ่มประมาทแบบนี้แหละ ชอบ ชอบ ประมาทอีก ประมาทอีก ชอบ สกอร์แปดต่อยี่สิบแปดเนี่ยมันดูห่างเหินกันมากนะ เอาดีๆ แต่คือแบบ ถ้าฝั่งนู้นยังประมาทเรื่อยๆ แล้วแบบจนยีเราเกิดอย่างเงี้ย ปึ้ง ฉันว่ามันก็มีสิทธิ์จะพลิกกลับมาชนะได้อยู่นะคะ ฝั่งเรามันเป็นจินกับยีอะเนาะ ถ้า late game จึ้งก็น่าจะรอดอะ อะยังไงอะ นี่ ulti ulti อ่ะนางมิดฟอร์นางมิดฟอร์นางมิดฟอร์ไม่ได้ภาษาว่าปึ้ง ฉันจะขึ้นเป็นราชนีคนใหม่ใต้โลกทุกทะเลค่ะ มาค่ะผู้ชายว้าย อย่านะคะ อย่าทำอะไรผู้ชายโก ไม่ได้ภาษาว่าปึ้งแล้วโดนค่ะกาเลนหนีมา กาเลนหนีมา อ่ะแล้วตบมันค่ะ ตบมา เอาต่อไหมเออไม่เอาก็ไม่เอา งั้นเล่น safe safe ก่อนก็ได้เนาะ จริงๆอ่ะมังกรฉันว่าได้อยู่นะ เพราะว่าป่าฝั่งนู้นก็ตาย มาช่วยฉันหน่อย ฉันเป็น morgana ฉันได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ฉันจะร่ายบ่อดูปลา แล้วก็ร้องเพลง อยากจะอยู่กับผู้คนบนเดน บังให้ด้วยจีนมาแล้ว บัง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  บังให้ด้วยนะ บัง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 ไว้ โอเค แน่แน่แน่ อีเน่จะมาแอปลาดไม่ได้นะคะ ความพยายามฉัน อุ้ยเราไม่โดนถอยดีกว่าทุกคน เพื่อนบวกแล้ว หุย แล้วเราคืออันติสวยมาก ทำดีมาก ถึงจะนานๆเท ทำดีโอ้โหแล้วแบบยีเราเริ่มอะไรโอ้ยตามไม่ทันแฟดแมวแล้ว ตามไม่ทัน โอ้ยนิดเดียวโอ้ยมีตายอีก ถอยรอ อุ้ยมีตัวอยู่เหรอคอมเมดเด้งอ่ะ ฉันไม่มีวาน ฉันไม่มีวานอ่ะ คอมเมดมันเด้งเมื่อกี้อุ้ย คืออะไร อย่าบอกนะว่านางโดนเผาจะตาย โอ้ยเผากีสนั่นมาก บ่อโลกใต้น้ำทะเลทำงานแล้วนะคะน้อง แล้วคือเกมจะพลิกสวยๆแล้วนะคะจุดนี้ ฉันว่าเราแยกๆกันดันก็ได้นะ เพราะว่าเราก็มีบัฟอะเนาะ เอายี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 ย่านะคะเรียบร้อย อ๋อ ทุกคนระวังถอยเลยเอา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 เก็บป่ามาได้คืนไหมเก็บป่ามาได้คืนไหมอะได้ไหม เอาเร็วตาย เอาไม่ได้เฉย เอาตอนแรกว่าจะพลิกดีๆแล้วนะ เอาแบบนี้แบบใดอีกแล้วงงกับทารอนเวอร์ ต้องช่วยกันบังอ่ะเพราะว่า ดีมากเนี่ยอุ๊ยการเล่นทำดีคือการขึ้นไปโซนแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเดี๋ยวฉันบังให้แบบนั้นแหละโอ้ รอดสุดหล่อล่ามันล่ามันเอาคืนเอาคืน เอาคืน อยู่ไหนวะ เอ้ยฉันว่าทุกคนถอยถอยถอยเราได้ buff ตอนนี้เกมเรากลับมานำแล้วจริงๆฉันว่าอย่าประมาทเถอะ กว่าจะพลิกมาชนะได้คือมันเหนื่อย นะคะ มันเหนื่อยโอ๊ยตายเรียบร้อยจบ นะคะเล่นใจเย็นแยกได้ด้านบ้านป้อมบนเสร็จแล้วก็ตามด้วยป้อมล่างค่ะนะคะ เอาให้แตกทุกป้อมไปเลยเราต้องแบบเน้นความชัวร์ กว่าจะผ่านมาจุดนี้ได้คือเหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นจบไม่ประมาทอยากให้ฝั่งนู้นเขาพลิกได้นะคะ เน้นจบบ้านไม่เน้นเหวนะคะอุ๊ยเอลเดอร์ยิงใครเมื่อกี้ ตายแล้ว minion หมดทุกคน อย่าไปแทงป้อม minion หมดรอ minion ล่างมาแล้วเต้นจบเล่นจบเน้นจบตีบ้าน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 ทุกคนตีบ้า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 นนั่นแหละนั่นแหละ oh my god เฮ้ย เหนื่อยอ่ะ ทั้งหยาดเหงื่อหยาดน้ำตาหยาดสายเลือดหยดหล่นเลยนะคะก็อยากให้ Wild Rift มีการกด star สัญลักษณ์สรรเสริญเพื่อนหลังจบเกมเหมือน พี ซี มากเลยอ่ะจะกดให้กาเลน เพราะว่านางแลดูแบบใจเย็นแล้วก็ช่วยไปพยุงประคองเกม สุดๆแล้วเหมือนกันนะคะเออถ้าไม่ได้นางก็อาจจะไม่รอดนะคะแต่ทุกคนก็คือใจสู้เวอร์เนาะ อ่าจบจบจบมารีวิว skin ละกันนะคะถ้าเป็นตัวโมเดลให้แปดเนาะก็สมกับเป็น เอ่อ epic แหละไม่ได้ถึงขนาดว้าวขนาดถึงจะได้เก้าหรือสิบเนาะคะแต่ถ้าเป็น effect skill ก็ให้แปดเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ skill ที่ฉันชอบที่สุดน่าจะเป็นวงบ่ออควาเรียมปลาน้อยแล้วก็ skill หนึ่งปล่อยแมงกะพรุนน่ารักบุ๋ยๆส่วน skill อื่นๆก็คือเลยๆช่วงนี้ฉันก็อาจจะลงคลิปช้าๆหน่อยนะคะเพราะว่าเริ่มกลับมางานเยอะอีกแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ทิ้งช่องไปไหนนะคะถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย